โอเคครับก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับกับ แมพ Fisch นะซึ่ง Fisch EP นี้นะครับทุกคนพี่จะพาทุกคนเนี่ยมาหาเจ้าตัวสิ่งสิ่งหนึ่งที่ ขึ้นชื่อว่าหายากอันดับต้นๆของเกมเลยนะก็คือตัวนี้คือเจ้าตัว Moonstone นี่นะครับผมก็ตกไม่ได้ดักกงก็ไม่ได้ต้องเรียกอุกกาบาตเท่านั้นนะครับ ก็วิธีการหาเดี๋ยวพี่พาไปทำนะครับผม ก็ก่อนที่จะเข้าไปหากันก็รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนว่าเจ้าตัว Moonstone เนี่ยตอนนี้พี่ก็ยังไม่ได้นะกดเข้ามาในคำว่า Ancient นะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูได้ทุกอย่างแล้วในเกาะยกเว้นนี่ มีสิ่งเดียวที่ยังไม่ได้ก็คือเจ้า Gemstone หรือคนเรียกว่า Moonstone นั่นแหละเห็นน้องก็คอมเมนต์มาเยอะนะว่าหายากๆพอๆกันกับไอ้นี่เลยที่พี่เคยหาไปก็คือตัวนี้ Golden Sea Plant ซึ่ง Golden เนี่ยมันโดนปรับมานะครับมันค่อนข้างที่จะหาง่ายขึ้น ก่อนที่เราจะไปหาตัว Moonstone นี่ทุกคนเราต้องไปหาตัวเรียกอุกกาบาตก่อนนะครับก็คือ เรียกดาวตกนั่นแหละ วันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจหรือเปล่านะว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับในคลิปนี้ แต่พี่เนี่ยจะซื้อทั้งหมด100อันนะครับทุกคนที่เรียกอุกกาบาตนะ100อัน ซึ่งมันก็แพงมากๆนะครับสำหรับที่เรียก อันนึงเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 75,000 ถ้าพี่จำไม่ผิดเดี๋ยวเรารอไปดูกัน จุดซื้อนี่ก็อยู่ตรงบ่อลาวานะครับบ่อแมกมา คือตรงนี้พี่ชอบโดนไฟเผานะไม่รู้เป็นไรเนี่ยตรงนี้ โดนอีกแล้วเพิ่งพูดไม่ขาดคำ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ 75,000 ครับ วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด100อันนะทุกคน มา100อัน นี่ ดูข้างล่างนะพี่ซื้อมาทั้งหมด100อันมาดูว่า100อันของเราเนี่ยมันจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับเจ้า Moonstone ที่เขาบอกว่าออกยากอันดับต้นๆของเกมแล้ว ก็ในคอมเมนต์ที่พี่เคยลงคลิปเจ้าตัว Golden Sea Plant ไปเนาะก็มีหลายๆคอมเมนต์นะบอกว่า Moonstone เนี่ยหายากกว่าอีกนะครับ อันนี้พี่ไม่ชัวร์นะก็คือตามที่น้องบอกมาว่า Moonstone เนี่ยหายากกว่า Golden บางคนก็บอกว่า Golden หายากกว่า ส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ยังไม่เคยรอ Moonstone ไงทุกคนคือยังไม่เคยรอเจ้าหินตัวนี้ พี่ก็แบบว่าไม่ได้หาแบบจริงจังอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะลองหาแบบจริงจัง จะได้รู้ๆกันไปเลยว่าอันไหนหายากกว่า สำหรับน้องๆคิดว่าอันไหนหายากกว่าก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ว่าเจ้า Golden Sea Plant หรือ Moonstone ออกยากกว่ากัน เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีเกาะ Ancient ครับหรือว่าเกาะโบราณเดี๋ยวเราจะไปเรียกอุกกาบาตที่เกาะนั้นกัน มาถึงหน้าเกาะแล้วฟึบ จุ๊บกระโดดขึ้นไปเลย โอเค จุดตกของตัวดาวตกเนี่ยหรือว่าอุกกาบาตที่เราเรียกกันนะครับมันจะตกบริเวณนี้นะทุกคนนี่ ก็คือมันไม่จำเป็นต้องมาแบบว่าซื้อตัวเรียกตัวนี้นะครับผมมันสามารถตกเองได้แค่เรารีวันแต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะยากแล้วก็ใช้เวลานาน พี่ก็เลยใช้วิธีการซื้อมา100อันเลย มาดูกันนะครับว่าภายใน100อันเนี่ยเจ้าตัว Moonstone เนี่ยหรือว่าตัว Crystal Stone เนี่ยมันจะออกให้เราหรือเปล่า พี่ว่ามันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือ มันใช้เวลาครับไอ้ตัวนี้ คือว่าเวลาเราเรียกดาวตกมาใช่ไหมมันจะอยู่ประมาณสัก 3-5 นาทีอันนี้ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ มันจะอยู่ประมาณนั้นแล้วมันก็จะหายไปเราถึงจะเรียกอันต่อไปได้ มันจะต่างจากไอ้ตัว Golden Sea Plant ที่เราสามารถตกได้เรื่อยๆอันนั้นคือมันตกแล้วลุ้นตกแล้วลุ้นเลยอันนี้คือต้องรอเวลา ความยากต่างกันน้องๆคิดว่าภายใน100อันเนี่ย พี่จะได้หรือเปล่ามา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาซัดเลย อันแรกของเราได้เลยหรือเปล่าถ้าได้อันแรกนี่หายนะ <laughs> ยังไม่เคยได้มาแล้ว โป้ง สีม่วงสีม่วงนี่ไม่น่าใช่ครับ สีม่วงนี่ไม่ใช่แน่นอนไปดูว่าคืออะไร โอ้โหตัวนี้พี่ได้เยอะมากนะไอ้สีม่วงตัวนี้ ไปเก็บไว้ก่อน เราก็รอให้มันตัวนี้หมด ประมาณสัก5 นาทีเดี๋ยวเราเรียกอีกรอบนึง นี่ครับคือข้อเสียของการหาเจ้าตัว Moonstone หรือเราต้องรอเวลา อันนี้ก็ผ่านไปสักประมาณ4 กับ 5 นาทีละ น่าจะ5 นาทีนะครับมันจะหายไปเองแล้วเราค่อยเรียกใหม่ได้นี่หายพอดี มาอันที่2ไป มาแล้วปั๊ม อันที่2นี่คืออะไร แดงๆอ๋ออันนี้ออกบ่อยมากๆก็คือ ruby นี่เห็นคนบอกว่าออกบ่อยสุดแล้ว <laughs> ยังไม่ใช่ครับรออีกต่อไป5 นาที โอ้คลิปนี้ยาวแน่ๆปรับ ปัง พยายามอย่าไปอยู่โซนนั้นนะครับถ้ามันมาเราจะโดน คืออะไร ruby อีกแล้วโอ้โห2 อันติด ยาวๆหรือว่าใครมี trick ที่มันสามารถทำให้มันออกง่ายเนาะ ก็สามารถแชร์ได้นะครับผมในเมนต์เนาะว่ามันทำยังไงถึงจะออกง่ายเพื่อใน EP นี้100 อันไม่ออกเดี๋ยวเราจะลองไปพิสูจน์อันใหม่กัน พี่ไม่รู้ว่า100 อันเนี้ยจะออกหรือเปล่าแต่ว่าสำหรับตัวพี่แล้วพี่เก็บมาเยอะแล้วนะสำหรับไอ้เจ้าตัวอุกกาบาตตัวนี้แต่พี่ก็ยังไม่เคยได้ Moonstone มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มัน drop น้องก็ให้เข้ามาเก็บตอนนั้นพี่ทำงานอยู่ไม่ว่างก็เลยไม่ได้เข้ามาเก็บนะครับ ก็เดี๋ยวรอกันยาวๆ โอ้โห ruby 3 อันติด ออร่าช่วยเราได้ปะเนี่ยถ้าออร่าช่วยได้จะไปเปิดออร่าเอามันคือออร่าจะช่วยอะไรหรือเปล่า เฮ้ยพี่ว่ามันยากกว่าไอ้ตัวซีไมที่เราไปหานะเพราะว่าซีไมเนี่ยมันยังใช้กรงดักๆแป๊บเดียวก็สามารถเอาขึ้นได้ แต่เดี๋ยวนี้มันรอ5 นาทีเลยทุกคน อะไรมา โอ้โหอันเดิมกับอันแรกเลยหรือเปล่าใช่ ตัวนี้มาอีกแล้วมาบ่อยมาก คือในตัวดาวตกตัวเนี้ยมันจะมีทั้งหมด5อันนะครับมันจะมีเนี่ย โอปอแล้วก็อันที่เราได้บ่อยๆกับรูบี้ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยออกนะทุกคน ไอ้ตัวเนี้ยไม่ค่อยออกนะ แล้วก็อันที่ออกยากสุดที่เขาบอกก็คือเนี่ย Moonstone แฟบ เปี้ยงที่มีความรู้สึกว่าอันนี้จะได้ป่ะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเพราะมันออกไอ้2ตัวนั้นมันเยอะละ มาแล้ว ตั้ม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่พี่มาอีกแล้วเหรอ พี่ไม่กะให้อันอื่นมาเลยเหรอพี่ <laughs> ผัวเมียรูบี้ สองคู่หู โอ้โห ไปกะให้อันอื่นมาเลย โอ้แสดงว่าไอ้เบ็ดเวล500นี่ทำยากเหมือนกันนะ เบ็ดเวล500ที่เป็นเบ็ด craft อะครับมันต้องใช้ Moonstone ในทั้งหมด3ก้อน คิดดูแค่ก้อนเดียวมันยังหาไม่เจอเลยตอนนี้ มาดูกัน อุ้ยอันนี้แปลกๆอันนี้คืออะไร มันคืออะไรอ่ะทุกคนอันนี้มันคืออะไร พี่ไม่แน่ใจ เหมือนประมาณว่าคุณได้เก็บสิ่งนี้ไปแล้วเหรอเอ้ยพี่ยังไม่เก็บนะ ไม่เข้าใจ โอเคไม่เป็นไร เป็นแปลกๆนะ เป็นเจมหน้าตาเหมือนรูบี้อันนี้อันแปลกใหม่ตั้งแต่เปิดมาอันนี้แปลกๆแต่เก็บไม่ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวรออันต่อไปกัน
2,000 years later.
เอาละทุกคน โอ้โห เดินทางมาถึงอันสุดท้ายยังไม่ได้สักอันนะก็คือนี่ในตัวพี่เหลืออันเดียวเลย ก็พี่อยากจะสารภาพบาปว่า <laughs> พี่ลืมไปแล้วนะทุกคนคือพี่เริ่มถ่ายคลิปตัวเนี้ยตั้งแต่แอตแลนติสยังไม่เข้านะปัจจุบันเนี่ยจนเป็นกิจกรรมออก้านะล่าสุดนะ ก็ไอ้เจ้า โลมานะครับเอ้ยไม่ใช่โลมาดิวานเพชฌฆาต พี่แทบจะลืมไปแล้วนะว่าพี่ทำคอนเทนต์นี้ค้างไว้อยู่นะครับโหแทบจะไม่ได้มาค้นไฟล์ดูเลย <laughs> พอดีว่างๆก็เลยมาเคลียร์ไฟล์ที่ตัวเองอัดไว้ก็มาเจอไฟล์ที่เฮ้ยเราทำไว้ตัวท่า Moonstone อยู่นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เกือบลืมไปเลย โอเคมันก็เหลืออันสุดท้ายพอดีนะครับเดี๋ยวพี่มาเปิดกันเลย100อันยังไม่ได้สักอันเลยนะย้ำเดี๋ยวพี่ให้ดูอ่ะเข้ามาที่เกาะโบราณใช่ไหม อ่ะดูได้เลยเดี๋ยวหาว่าพี่เฟกนี่ ยังไม่ได้แม้แต่อันเดียวนะครับ100อันที่พี่ไปซื้อมา โอ้โห ก็คือทำคลิปนี้แทบจะข้ามเดือนเลยนะมาอันสุดท้ายมาลุ้นกันว่าได้หรือเปล่า โอ้โหออกยากมากนะ ก็ย้ำเหมือนเดิมครับทุกคนมันหายากเพราะว่ามันต้องรอเวลาก็คือ1อันเนี่ยเวลาเรารีเนี่ยตัวอุกกาบาตตกมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ5นาทีครับถึงมันจะหายไปแล้วเราจะใช้ได้อีกรอบ ตอนนี้พี่ก็มาเซิร์ฟรวมนะซึ่งแบบจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะ อุ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่ lapis พี่นึกว่า Moonstone โหนึกว่าจะมีคอนเทนต์แบบอันสุดท้ายได้พอดีไม่ใช่ครับตัวนี้คือ lapis เห็นเขาบอกว่าตัวนี้ก็ออกยากเหมือนกันนะ จะมี lapis ใช่ไหมที่ออกยากโอปอแล้วก็ไอ้ Moonstone นี่ออกยากสุด <laughs> ก็เอาเป็นว่า100อันที่เราซื้อมานะทุกคนไอ้ตัว รีหา Moonstone เนาะ ไม่ได้เลยแม้แต่อันเดียว <laughs> โคตรเกลือแล้วก็โคตรหายากใช้เวลานานมากจนกว่าจะรีหา ก็แนะนำนะครับ ถ้าใครจะพยายามรีหาแบบนี้นะ ถ้าว่างเนาะก็พยายามรีเซิร์ฟหาไปเรื่อยๆนะครับรีเซิร์ฟแล้วก็ไปเปิดรีเซิร์ฟแล้วก็ไปเปิดมันจะเร็วกว่านะ ถ้าเรามายืนรอเซิร์ฟแบบเนี้ยเนี่ยแบบพี่รอเนี่ยคือน้องต้องรอประมาณ 5 นาทีนะถึงจะใช้ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ นาน ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับทุกคนคือไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าชาตินี้ คอลเลกชันปลาของพี่100ปะโถเอ้ยแล้วก็แทบลืมไปด้วยว่าทำ คอนเทนต์นี้อยู่ โอ้ยทุกคนถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที EP หน้าสำหรับ EP นี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับ บ๊ายบาย